สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆเปิดหนังสือไปในหน้าที่สามสิบแปดค่ะ เราจะมาเรียนกันในฤดูร้อนนะคะ ฟังข้อความพร้อมพูดตามครูและคัดคำตามรอยปะแล้วระบายสีภาพ อ่าเรามารู้จักฤดูร้อนกันก่อนนะคะ ฤดูร้อน เป็นฤดูกาลที่อยู่ในช่วงของเดือนมีนาคมและเมษายนนะคะลูก จะมีสภาพอากาศร้อนอบอ้าว แสงแดดมาก แล้วก็มีเหงื่อจำนวนมาก ทำให้ร่างกายของเราน่ะกระหายน้ำบ่อย เนื่องมาจาก การเสียเหงื่อมากขึ้นนะคะลูก เราควรจะหมั่นดื่มน้ำให้มากๆนะคะ อ่าในฤดูร้อนเนี่ยมันก็จะมี ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนั่นเอง ฤดูร้อนนะคะลูก ในช่องนี้เขาให้เราเขียนคำว่าฤดูร้อน อ่าเรามาอ่านข้อความกันก่อนนะคะ อากาศร้อนจัดควรอยู่ในร่ม ดื่มน้ำบ่อยๆให้คลายร้อน อ่านี่ก็คือวิธีการคลายร้อนนั่นเอง เราควรจะดื่มน้ำแล้วก็ทานผลไม้ที่เย็นๆใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการคลายร้อน บางคนอาจจะชอบเล่นน้ำเนาะ เล่นน้ำเย็นๆก็สามารถคลายร้อนได้เหมือนกันนะคะ เรามาเขียนคำว่าฤดูร้อนพร้อมๆกันค่ะ อ่าเห็นไหมคะเด็กๆ มันไม่ยากเลยนะคะ ให้เด็กๆเขียนเสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ ค่ะ ค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียน เอาผ้าคีขึ้นมาเลยนะคะ เราเปิดหนังสือ ไปในหน้าที่สามสิบเก้าค่ะ ฟังพูดตามและเขียนสระตามรอยปะ อ่าในรถไฟนะคะลูกจะเป็นสระในภาษาอังกฤษนะคะ ที่มีทั้งหมดอยู่กี่ตัวคะลูก A E I O U ทั้งหมดห้าตัวนั่นเอง อ่ามาเริ่มตัวแรกนะคะ ตัว A E I O U นี่ก็คือสระในภาษาอังกฤษ เด็กๆก็มาคัดข้างล่างด้วยนะคะลูกให้ครบทุกตัวเลย A พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก นะคะ E พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ E พิมพ์เล็ก I O เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูข้างล่างกันนะคะ อ่านและลากเส้นจับคู่สระตัวพิมพ์ใหญ่กับสระตัวพิมพ์เล็กให้สัมพันธ์กัน ฝั่งซ้ายก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ ฝั่งขวาจะเป็นพิมพ์เล็กนะคะลูก เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันก่อน A E I O U เรามาจับคู่ด้านขวามือเลยค่ะ A พิมพ์ใหญ่กับ A พิมพ์เล็กนะคะ เริ่มต้น A ใหญ่ A เล็กอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆเจอแล้วก็ลากไปเลย ต่อไป E ใหญ่ E เล็กอยู่ตรงไหนคะ อ่า เจอแล้วก็ลากไปเลยค่ะ ต่อไป I ใหญ่ I เล็กอยู่ตรงไหนคะ เจอแล้วลากไปเลยจ้า O ใหญ่ O เล็ก อ่า และก็สุดท้ายคือตัว U ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ลากไปหาตัว U ตัวเล็กแบบนี้ค่ะ อ่า เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยนะคะลูก อ่านทบทวนด้วยนะคะ เด็กๆจะได้จำนะคะลูก พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่ง ให้เด็กๆเตรียมใบงานศิลปะที่เป็นรูปภาพฤดูร้อนขึ้นมานะคะลูก อ่า เราจะดับร้อนยังไงนะคะ เวลาเราร้อนเนี่ย ฤดูร้อนอากาศมันก็จะร้อนอบอ้าวใช่ไหมคะ อ่า ทำให้เราอ่ะมีเหงื่อออก ทำให้เราร้อน เราจะระบายอากาศร้อนๆแบบเนี้ยได้ยังไงนะคะ วิธีบรรเทาความร้อนได้ในรูปภาพ เด็กผู้ชายคนนี้ควรจะทำยังไงคะลูก ในรูปภาพเนี่ยมันจะเป็นรูปภาพอะไรบ้างคะ รูปแรกเป็นพัดใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีรูปพัดลม อะไรอีกคะลูก อันนี้เรียกว่าของหวานใช่ไหมคะ มีแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศนะคะ มีลูกอม มีลูกบอล แล้วก็มีไอศครีม เด็กๆคิดว่าควรจะทำสิ่งไหนคะให้ช่วยคลายร้อน อ่า เด็กๆลองคิดดูนะ ถ้าเด็กๆร้อนเด็กๆจะทำยังไงลูก เปิดพัดลมใช่ไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ เปิดพัดลม ช่วยคลายร้อนได้ เราจะต้องระบายสีนะคะลูก เด็กๆก็เตรียมสีเทียนขึ้นมาเลย ระบายสีไปในรูปภาพเลย พัดลมช่วยคลายร้อนได้ ต่อไปนะคะ อะไรอีก เด็กๆลองคิดสิคะ อืม พัดก็ช่วยใช่ไหมคะ พัดก็คลายร้อนได้ นำพัดมาพัดที่บริเวณหน้าของเรามันก็จะรู้สึกเย็นสบาย ต่อไปอะไรอีกคะลูก กินไอศครีมดีกว่า เย็นดี ช่วยคลายร้อน ต่อไป กินของหวานดีไหมคะ อ่า กินของหวานก็ได้ค่ะ เย็นอร่อย น้ำแข็งเนี่ย น้ำแข็งใสเนี่ยนะลูกอร่อย ช่วยคลายร้อนได้เวลาเราทานน้ำแข็งใสใช่ไหมคะ ต่อไป แฮมเบอร์เกอร์ ช่วยคลายร้อนไหมคะ อืม ไม่ช่วยนะคะ เครื่องปรับอากาศล่ะคะลูก ช่วยไหมคะ อ่า เปิดแอร์เลย เย็นๆ บ้านใครที่มีแอร์เนี่ย ก็เปิดแอร์นอนเลยนะคะลูก ช่วยคลายร้อนได้อย่างดีเลยค่ะ ลูกอมล่ะคะลูก ช่วยคลายร้อนไหมคะ เวลาเรากินลูกอมแล้วเย็นขึ้นไหมคะลูก อ่า ก็ไม่เย็นขึ้นใช่ไหมคะ ลูกบอลล่ะคะ เล่นลูกบอลแล้วเย็นไหมคะ อ่า ก็ไม่ได้ได้เย็นขึ้นเลยนะคะลูก ไม่ได้ช่วยบรรเทาความร้อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่วยบรรเทาความร้อนของเราก็จะมีทานไอศครีม มีพัด มีพัดลม แล้วก็มีน้ำแข็งใส แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศนั่นเอง เด็กๆลองไปทำดูนะคะลูก ไม่ยากเลย